ปล่อยฉันนะ คุณมาจับฉันทำไม
คุณพวกสิบแปดมงกุฎ หลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้าน ผมก็จะจับคุณไปส่งตำรวจนะสิ
ค่ายมาสเตอร์วันส่งพระนางน้องใหม่ เกรซกิติกา แบงค์ธนศักดิ์ ร่วมสร้างสีสันประชันบทบาทนัทณัฐรัตน์ก้อยรัชวิน ในละคร comedy แนวรักสลับวิญญาณสะใภ้พญายม
ค่ะวันจันทร์ที่ สามสิบ นี้แล้วนะคะ เป็นละครตอนเย็นเราก็จะได้ชมละครเรื่องใหม่ของทางช่องสามกันนะคะ
ครับ
เป็นละครแนว comedy ตลกขบขัน แต่ว่าแฝงด้วยแง่คิดนะคะ เรื่องสะใภ้พญายมค่ะวันนี้เราก็เชิญคู่พระนางคู่เล็กนะคะมาพูดคุยกันนะคะ
คู่เล็กครับ
คือน้องเกรซและก็หนุ่มแบงค์ธนศักดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเก
สวัสดี
สวัสดีค่
รซกับแบงค์นะค
ครับ
ะค่ะ
รับ
คู่ใหญ่นี่คือ
เอ่อพี่ก้อยกับ
พี่ก้อยรัชวิน
ณัฐรัตน์ครับ
<laughs> ค่ะเราเป็นคู่น้องเนี่ยนะคะละครเรื่องนี้สะใภ้พญายมออกอากาศตอนเย็นด้วย
ค่ะ
ถ้าออกกลางคืนจะน่ากลัวกว่านี้ไหมคะเพราะเกี่ยวกับพญายม
อ๋อ
จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่น่ากลัวนะครับเป็นเอ่อเป็น
ค่ะ
อืม
ละคร comedy แฟนตาซีคือดูเป็นละครครอบครัวเด็กๆนี่ชอบเลย
ค่ะ ค่ะ
คือมีหายตัวมีการ
ฮะ
movement ของพญายม
อืม
สุวรรณสุวรรณแล้วก็
ค่ะ
มี ดาราตลกด้วยน้องพีแล้วก็
ใช่
พี่เปาครับผม
ค่ะ
ครับคือถ้าดูตัวละครเนี่ยไม่น่าจะซีเรียสได้เลยนะครับพี่อาต้อยเศรษฐาพี่ติ๊กชิโร่เนี่ยนะฮะ
ไม่ไม่น่าไม่ไม่ไม่เครียดครับ
ค่ะอาต้อยนี่เป็นพญายม
ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับใช่ครับ
เป็นพญายมค่ะ
แล้วใครเป็น สุวรรณสุวรรณเลยคะ
อ๋อก็มีพี่มอริสเคกับพี่ติ๊กชิโร่ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะเนื้อเรื่องเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากนี่เลยฮะนางเอกก็คือน้องเกรซแล้วก็พี่ก้อยเนี่ย
ก้อย
ตายลงนรกไปไปเจอกับอาต้อยเศรษฐาที่เป็นพญายมอะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
คราวนี้เอ่อพอพญายมเนี่ยท่านทราบว่าทั้งสองคนนี้เป็นเนื้อคู่ของลูกชายท่านท่านก็เลยให้โอกาสทั้งสองคนเนี่ยขึ้นมาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์นี่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อแก้ตัวแบบว่าเอ่อทำดีเพื่อลบล้างความผิดนะครับ
อ๋อ
อ๋อฮะ
ครับผมแต่คือให้
แต่ก็มีข้อแม้
สลับร่างกัน
ว่าขึ้นมาก็ต้องมีการสลับร่างกัน
ครับผมก็
อ่า
ค่ะ
คือน้องเกรซเนี่ยเข้าไปอยู่ในร่างพี่ก้อย
อ๋อ
พี่
ค่ะ
ก้อยไปเกสส่วนลูกชายท่านพญายมที่ว่านี่ก็คือ
ก้อยมาอยู่ในร่างพี่เกรซใช่ครับ
พี่
แบงค์
ครับ
แบงค์
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็นัดครับ
พี่นัทเดอะกอน
แล้วก็นัดสองคนอ๋อเป็นลูกชายของพญายมทั้งคู่
ครับ
เมื่อชาติที่แล้ว
เมื่อชาติ
ชาติที่
เมื่อชาติที่
ที่แล้ว
แต่ว่า
แล้ว
แล้ว
ชาตินี้เป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่คือด้วยตัวเราเองเราก็ไม่ทราบว่าเราอ่ะเป็นลูกชายของพญายม
เออ
อ๋อ
แต่พญายมอ่ะทราบเพราะว่าตรงหน้าผากของเราอ่ะพญายมจะเห็นว่ามีหัวกะโหลก
ฮะ
มีสัญลักษณ์อยู่
มีรอยอยู่
อ๋อ third eye
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ดวงตาที่สามเราเป็นหัวกับรูปหัวกะโหลกเนี่ยนะคะอันนี้เรามีอะไรนะมีฤทธิ์อะไรพิเศษไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ มีบ้างมีบ้างคือมีเซนส์เวลาเห็นสุวรรณสุวรรณครับ
เออเออ
ฮะฮะ
คือเห็นคนจากที่นรกด้วยกันขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะก็เริ่มออกอากาศได้ชมกันในวันจันทร์นี้แล้วนะคะมีอะไรจะฝากแฟนๆบ้างคะเชิญค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับละครเรื่องสะใภ้พญายมนะคะก็เป็นเรื่องแรกของเกรซด้วยแล้วก็พวกเราทางนักแสดงแล้วก็ทีมงานตั้งใจกันอย่างเต็มตั้งใจทำกันอย่าง
ครับ
ค่ะ
เต็มที่มากเลยนะคะเป็นละครแฟนตาซี comedy ที่ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยค่ะยังไงก็วันจันทร์นี้แล้วเนาะยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
หกโมงครึ่งนะครับ
ครับ
หกโมงครึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับแบงค์กับเกรซนะครับ
และเสื้อสวยๆที่เหล่าพระนางใส่นะคะมีมามอบให้ด้วยห้ารางวัลนะคะ
อ่ะ นะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์ แปดสี่ สาม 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 สี่ สี่ หก ศูนย์หลังจากจบรายการสิบนาทีนะครับ